สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับของกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเดิมนะครับ บรรยากาศเย็นๆ วันนี้ก็จะมาไลฟ์ รถตู้รถใช้งานนะครับ กับรถตู้ Hiace นะครับปี๊บเล็กที่ทุกคนเข้าใจดีนะครับ ว่าเขาเรียกว่าปี๊บเล็กนะครับ ปี สองพันแปด มาดูข้างๆบ้างนะครับ ให้ดูนะครับว่านี่กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำรถสีขาวดูเนียนตาถ้าขัดสีอีกครั้งนะครับ คงจะสว่างกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็น ยางนะครับมิชลินนะครับ เหมาะกับการใช้งานรถบรรทุก นะครับ วิ่งได้ยาวๆนะ แล้วก็ตัวประตู รถ ช่องไฟนะครับ ระยะห่างต่างๆนะครับ ของประตูประตู นะครับ ช่องเสมอกันนะครับ ไม่มีชิดไม่มีห่างนะครับอ่ะนะครับ เราจะแย้มภายในให้ดูนิดนึง นะครับว่าภายในนะครับเขาจะตีเป็นอ่าเขาเรียกว่าพื้นเหมือนกับพื้นรถอ่ารถบัส รถเมล์นะครับ เป็นพื้นอลูมิเนียมแล้วก็ขีดแบบนี้หมายความว่าพื้นนี้นะครับมันเสริมความแข็งแรงทนทานขึ้น นะครับ และก็ทำให้การเดินเหินนะครับ เวลาขึ้นของลงของนะครับ ง่ายข้างๆก็กันนะครับด้วยแผ่นนะครับสเตนเลสไว้นะครับ เพื่อนะครับ วัตถุหรือของที่เราขนนะครับ จะไป ทำความเสียหายกับข้างรถนะครับ เพราะว่าถ้าไปทำความเสียหายกับข้างรถอาจจะเป็นรอยถลอกสีถลอก หรือว่า อะไรก็ตามนะครับ มันสามารถทำให้ขึ้นสนิมได้ นะครับ นี่ก็ ถ้าเปิดออกมานะครับ สีก็ยังคงเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ถลอกนะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับ ผมต้องขอบอกราคานิดนึง พูดกันมายาวนานเหลือเกิน ยังไม่บอกราคา รถตู้นะครับ Hiace ตัวนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย วันนี้อยากขายในราคานะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอ นะครับ สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ กู้ไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาท ห้าหรือหกปี นะครับ กับรถคันนี้นะ เพราะว่าดอกเบี้ยรถปีเก่าก็ ก็ไม่สูงมากนะครับ ก็พอดีพอดีนะครับ สี่บาท ห้าบาท หกบาท แล้วแต่ปีผ่อนนะครับท่านลูกค้า นี่นะครับ ข้างหลัง มันมีกระจกมาให้ เพื่ออะไรนะครับเพื่อในการขับขี่นะครับ ที่มองกระจกกลางได้เห็นไหมครับเปิดดูครับทะลุไปนะครับ นะครับเห็นทะลุไปนะครับ มันจะเป็นกระจกนะครับและก็เสริมความแข็งแรงเพิ่มอีกนิดนึง ด้วยตะแกรงเหล็ก ข้างใน เห็นไหมครับ นี่นะครับพื้นนะครับทะลุนะอ่ะ เราให้ดูกันนะครับว่ารถเราเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บรายละเอียดทีนี้นะครับมาส่วนข้างหน้า อยากให้ดูนะครับว่านี่เป็นรถนะครับสภาพนะครับดูก่อนต้องดูสภาพนะครับมีนะครับเครื่องเสียงมาให้นะครับ เล่นแผ่นได้นะครับเปิดวิทยุได้นะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกหักนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสองก้านนะครับตัวนี้ เป็นเกียร์ธรรมดาน่าใช้งานนะครับประหยัดแล้วก็นี่นะครับอยากให้เห็นนะครับข้างหลังนะครับ เป็นกระจกนะครับสามารถสไลด์ได้นะเขาทำที่เปิดไว้เห็นไหมครับแต่มันจะเป็นตะแกรงนะครับกลั้นไว้อีกทีนึง ถือว่าใครได้คันนี้ไปนะครับลูกค้าที่เรารักทุกท่านนะครับผมต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่าท่านคุ้มแน่นอน นะครับกับราคารถที่เอาไปใช้งานนะครับสามารถวิ่งได้ทั่วประเทศไทย รถไม่พังแน่นอนรับประกันจากกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้ผมตองหนึ่งนะครับต้องขอจากสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ